สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแคทมี่ channel ค่ะ อยู่กับเพื่อนสาวเรานะคะ วันนี้นะคะ นี่รุย channel พี่น้องค่ะมาในตีมอย่างนี้ตีมแม่ชู่บ่
โอ๊ย งง
ตีมแม่จินหลานะคะแม่จินหลานะคะบอกสามงามจะแย่ วันนี้เราจะมาทำอะไรแม่
มาไลฟ์สดค่ะ มาเล่นสงกรานต์กับพี่น้องด้วยค่ะเด้อ
วันนี้เข้ามาไล่สดเหรียญสงกรานต์กับพี่กับน้องนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้าย เออ วันที่สิบห้าเมษายนนะคะ เป็นวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์นะจ๊ะนะจ๊ะมาได้ธีม สงกรานต์พี่น้องใครอยากแต่งยังไงกับแต่งอืมไม่ได้ไม่ได้ธีมไล่ดอกก็สั่นข่อยไล่ดอกแบบ ไล่ดอกแบบเอียงวะ ไล่ดอกแบบอีสานนะคะ ไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ วันนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
เอาเอ็ลุยเรียกกันแก ใช้เสือฉันเดี๋ยวอีแม่ลี่
วันนี้แบบเลิศ
เอา ว่านี่
ๆนะ ดอกไม้ได้จากแม่ยายรุ่นปลูกไว้พี่น้องค่ะ
เอามันใส่ใส่เลย
สองสี
ก็ไม่เสือป่ะ
เออเลิศเลิศเลิศ
บานอัน
อุ้ยฉันก็บอกว่าให้ซื้อไม่เพื่อฉันนั่นเน่ฉันโอนเงินไปแล้วนะ
มึงทำใจก็กูนี่แฮะ
โอนเงินกับพ่อเจ้
โอ้ยยังดอกฉันเอาแต่เด้อ
มันนี่ก็ใส่สีนะพี่น้องจะสังเกตบ้างปากคอยปู
โอ้ยแม่แม่วันนี้เสียใจน้ำมูตอนนี้โตนแทน
แม่พ่อมีเสือใส่น้ำมูโอนเงิน
นั่นเด็กนั่นยูโต้นั่น
กับพ่อ อ่า
ใส่บุระเครื่องบอก
ปากโปเป็นสิวนะคะคือจังสีปากมานี่แหละ
นั่นเสียแพ้ลียูโต้นั่นใส่กุละเครื่อง เสียแพ้ลียูโต้ใส่กุละเครื่อง
รู้ใส่สักหัวหน้าใส่ข้างนอกบอก
เป็นอย่างว่าใส่จำอีกอะไร
อะไรสิได้บอก
อู้ยังเสียเป็นอย่าง
อ๋อเลยเป็น
ใส่ล่างยังไง
บว่าอาละบันสมมติว่า บอดว่ามีเสียใจ
ชุดนี้แหละ
เออ นะคะดูสิคะ แต่ละคนตีมดอกมาเลยนะคะ
ข่อยซื้อมาสองตัวอยู่แต่ตัวหนึ่งข่อยบ่ได้ใส่
อันนี้แพ้ มึงเอาตัวนี้กูสิไปเอาตัวอยู่นั่น
ใส่บัวบอกกูเสียเรื่องเงิน
มันมีหลายอยู่
มึงไม่เอาตัวนี้ใส่แน่
เด็กที่บอลของกับพี่เลย
กูสิไปเอาอยู่นั่นอยู่นั่นที่นี่เสียไร
ฉันมีอยู่เดี๋ยวฉันบ่ได้ใส่ใส่เลย
นี่เลย
พอเซียวกำลังแต่งหน้าพอรู้ว่าเราสิมาเห็นอย่างมันนี่เป็นหมอลำไฟใจสวัสดีค่ะ
บิกกี้ บิกกี้
พอเซียวต่อม
อันนี้เธอใส่ได้อยู่บ่นี่ อยู่เงื่อนน่ะล่ะหาแม่ต้อมเอามาเลยตรงตัวไหนเอามาเลย
ว่า กำลังแต่งหน้าค่ะโอ๊ยโปรใหญ่
เออเออ
โอ้ยใส่หัวนมอยู่ใส่
มันโปเจมันโป
น้อง โอ้ยปิดปิดหัวนมไหม
เปลี่ยนตัวเนาะ
ผู้ใดสิ
โอ้ย
รับตามาก็ดูหน่อย นี่
งาน มาอยู่ไม่ว่าเอาใส่เครื่องปั้น
วุ่นวายอีหลีนี่คือบรรยากาศในการเตรียมไลฟ์สดนะคะเป็นบรรยากาศเรียวสดๆจริงๆนะคะ น้องตุ้ยกำลังเตรียม ไฟล์มีเดีย
อันฉากความเสียงอย่างพร้อมปะค่ะเมื่อนี้เสียงพร้อมหรือเปล่า
เขาคีย์บอร์ดมาเล่นพร้อม คือหอน
ไม่ไม่พร้อมยัง
อันนี้บนเกี่ยวอันนี้บนเกี่ยว
เออ
ไม่ไม่ต้องบอกไม่
อีกตัวนึงก็เสร็จ
สร้างเทคนิค
ไม่อีกตัวนึงก็เห็นเลย โอ้คุณหมอผมก็จะบังเอาเอารถแม่
จกตาบันเทิงศิลป์
สื่อสื่อสื่อเดียวนะภาพกล้องเดียวเลย
เอากล่องตัวมันงามๆเลยถูก
นี่เลยตัวน้ำ
เอากล่องตัวข้างหน้านั่น
ชื่อชื่อ
มีเป็ดมีห่านพร้อม
ลองฝึกใช้สี่ตัวนะครับ
อะโหลอะโหลโลโล
โอเคโอเค
สื่อสื่อ เรียกใกล้ๆต้องหอดแม่นบ่
บ้า
เออนะแจ๊บ
อะโหล
เออวันนี้มาเก่งแต่ว่าพี่ปอดเลย
อะโหลอะโหล
ชื่อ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 ว่ากางเกงในไล่เนี่ย ชื่อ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 เอาคู่กัน
นี่คือบรรยากาศการเตรียมนะคะ จอมอนิเตอร์ ในสตูพยาบาลนี่แหละ
สื่อ สื่อ
อะโหลโล test
ชื่อ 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 ชื่อไม่ครับรอรอรอ
T one two three take one one
แล้ว
เดี๋ยว เห็นข่อยในจอวันนี้
ชื่อชื่อชื่อ ชื่อชื่อ ชื่อ ชื่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกระตอง channel นานา channel นะคะแม่ยานาเจ้าอยากกลับบานบอ
บ่อยากกลับจ้า
โออยากกลับบอ
บ่กลับ
คนก็ประกาศได้แม่
เอาสงกรานต์เล่าเรียนได้บ่
เรียนได้ดิ มีแต่เท่าไหร่ก็ได้ หลายปีแล้วสามปีแล้วนี่ลืมไปเบิ้ลแล้วมาสงกรานต์ไปแล้วใด
เรียนก็ว่าเป็นอย่างเราเรียนเขาก็เอานี่โปะใส่ดังมึงนั่นฉันเคยไปเรียนอยู่ผู้บ่ฮู้เขาก็เอาแป้งโปะใส่หูดังเลยเด้มึง
โป้พอใครขอใส่ค้อนแท็กใส่แว่นตาอยู่
เออ
แป้งก็จะใส่เต็มเลยตา
โปะใส่หูดังเลยแล้วคนได้เห็นดังไหมเลยได้สู่ อีหลี
เฮ้ยใครเนี่ยมันได้ดังเด้อ หลอดอยู่หลอดอยู่
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์และก็เตรียม sound check นะคะ จะไลฟ์สดด้วยพี่น้องวันนี้มาในทีมสงกรานต์ ไม่ต้องดราม่านะนะคะว่าโป๊เพราะว่าใส่เสื้อเป็นอันทางในอยู่นะคะหลักก็ใส่กางเกงขายาวนะพี่น้องพี่นะคะ ไม่โป๊นะคะ ไม่โป๊นะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้มาในธีมสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ จำว่าเลี้ยงกันน้องๆนั่มนะคะวันนี้ แต่งว่าคือไผตัวข่อย เพราะว่าบริฝากเขาเสื่อนเสือลายดอก เฮาตะตองกีเพราะว่าเฮาสวย อันนี้เขาเอิ้นว่าลายดอก เอ่อ ดอกทอง ทักทายทุกท่านนะคะ หลักก็ขอให้มื้อนี้เป็นวันที่สิบห้ามื้อสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์นะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยด้วย ถึงว่าปีนี้สถานการณ์โควิด มาฮอดประเทศไทยล่ะเฮาสิได้ ถือควบคุมแล้วก็บ่ให้เล่นน้ำ เนาะบ่ได้ให้เล่นสนุกสนานคือทุกๆปี แต่ว่า คนไทยก็ยังฮักกันคือเก่านะคะประเพณีไทยก็ยังคงอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะคะผู้ใดอยู่นำครอบครัวก็รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้ใหญ่นะคะพาพ่อแม่กินข้าวกินหยังอยู่เฮือนนะคะแนวใดหม่องใดที่มันเสี่ยงต่อโรคก็บ่ต้องไปเด้อพี่น้องเด้อดูแลเจ้าของนะคะ เราจะผ่าน ไปด้วยกันอืมเราจะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันนะคะ ดูแลห่วงใยเจ้าของและก็ take care แฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องวัสดุสุคนนะคะ ขอบคุณที่เมตตาแสงทองฟินแลนด์ขอบคุณที่เมตตาแคทมี่นะคะ เดี๋ยวเจอกันทางไลฟ์สดเบื้องหน้านะคะ นี่ถ่ายเบื้องหลังให้ชมบรรยากาศการโอนอัวนะคะ ยังไงก็รัก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะฮักกันคือข้าวเหนียวปั่นแกนพี่น้อง ผู้ใดมีปัญหากับปล่อยเข้าไป ส่วนข่อยเมื่อมีปัญหา เอาไฟเขาก็เปิด ฉันว่าตั้งโดนไฟเขาก็เปิดพี่น้องข่อยว่าอยู่ข่อยก็เป็นแหล่ๆข่อยก็จะขาวอยู่นะคะ ใครมีปัญหาใครมีดราม่าก็ปล่อยเข้าไปนะคะ ส่วนเรา หูว่าจะฟ้องมันยังไงอยู่แล้วนะคะ ยืนยันในความชัดเจนและกะความเป็นผีบาผีบอกของเฮานะคะจะไหนกะขอฝากพี่น้องทุกคนนะคะติดตามผลงานแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะฝากติดตามผลงานแคทมี่แล้วก็ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ในฤดูกาลหน้าด้วยนะคะยังไงก็ยืนยันอยู่ข้างอ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ข้างเพื่อนแพ้วแล้วก็อยู่ข้างเพื่อนยุยเพื่อนต้อมนะคะ เป็นครอบครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้องค่ะจังใดกะสิซอยกันเฮ็ดวงไป สู่สายหูสายตาพี่น้องนะคะให้ บ่ผิดหวังก็แล้วกันนะคะมอบความบันเทิงความอภิรมย์ทรมานสู่พี่น้องคือเก่าคือเดิมในฤดูกาลหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ